สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ TOP 10 อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเป็น TOP 10 Star Brand Reputation Ranking ประจำเดือนมีนาคมของปี 2022 ที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งอันดับนี้นะครับการจัดอันดับครั้งนี้นั้นเนี่ยก็เพิ่งจะมีการเปิดเผยออกมานะครับจาก Brand Reputation Board ของทางเกาหลีเลยนะครับ โดยการจัดอันดับครั้งนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับคนดังนะครับจากหลากหลายวงการหลากหลายสาขาของประเทศเกาหลีประจำเดือนมีนาคมของปีนี้เลย เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่สามารถคว้าอันดับที่1ถึง10 จากการจัดอันดับครั้งนี้ไปได้ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยนะครับทุกคนสำหรับอันดับที่ 10 นั้นก็เป็น Girl Group จาก JYP Entertainment นะครับนั่นก็คือ TWICE นั่นเองสำหรับ TWICE นะครับก็สามารถคว้าอันดับที่ 10 มาได้นะครับจากการจัดอันดับคนดังนะครับหลากหลายสาขาในเกาหลีนะครับ TWICE เนี่ยก็เป็นตัวแทนจาก Girl Group วงแรกนะครับที่สามารถเข้ามาคว้าอันดับที่ 10 นี้ไปได้ มากันต่อเลยนะครับที่อันดับที่ 9 นะครับนั่นก็คือ Park Gon นั่นเองนะครับสำหรับ Park Gon นั้นก็สามารถคว้าอันดับที่ 9 มาได้ด้วยคะแนนที่สูงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆในประเทศเกาหลีนะครับจนสามารถคว้าอันดับที่ 9 จากการจัดอันดับครั้งนี้มาได้ มากันต่อเลยนะครับทุกคนที่อันดับที่ 8 นะครับสำหรับอันดับที่ 8 นั้นก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับมาจากค่าย SM Entertainment นั่นก็คือ Red Velvet นั่นเองนะครับ Red Velvet นั้นสามารถคว้าอันดับที่ 8 มาได้นะครับจากการจัดอันดับคนดังจากหลากหลายสาขาในครั้งนี้ Red Velvet ก็สามารถคว้าอันดับที่ 8 มาได้ หลังจาก comeback Feel My Rhythm ได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับการตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับ Red Velvet แล้วก็การ comeback ครั้งนี้มากันต่อเลยนะครับทุกคนอันดับต่อไปก็คืออันดับที่ 7 นะครับสำหรับอันดับที่ 7 นั้นก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปจากค่ายเดียวกันกับ Red Velvet นะครับนั่นก็คือ SM Entertainment นั่นเอง แต่เป็นวงรุ่นพี่ของ Red Velvet นะครับและหลายคนน่าจะพอเดาออกกันแล้วนะครับว่าวงนี้นั้นคือวงอะไรนั่นก็คือ Girls' Generation นั่นเองนะครับสำหรับ Girls' Generation นั้นสามารถคว้าอันดับที่ 7 มาได้จากการจัดอันดับคนดังหลากหลายสาขาในวงการบันเทิง ถึงแม้ว่า Girls' Generation นั้นนะครับจะยังไม่ได้มีการปล่อยเพลง comeback มาในตอนนี้ แต่ว่าก็มีสมาชิกในวงอย่าง Taeyeon นะครับที่ปล่อยโซโล่ comeback ออกมาก่อนหน้านี้อย่าง INVU นั่นก็มีข่าวลือออกมานะครับว่า Girls' Generation นั้นกำลังจะมีการ comeback แบบเต็มวงหรือเปล่าเนี่ย Taeyeon ก็ออกมา spoil กันแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาจากทางค่ายเลย ยังไงก็ตามนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ย Girls' Generation นั้นก็ยังได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจอยู่เป็นอย่างมาก จนสามารถคว้าอันดับที่ 7 ในการจัดอันดับครั้งนี้มาได้นะครับเรียกได้ว่าแม่นั้นเนี่ยไม่ยอมไปไหนเลยนะครับต่อให้ไม่ comeback ก็ตาม มากันต่อเลยนะครับทุกคนสำหรับอันดับต่อไปนั่นก็คืออันดับที่ 6 นั่นเอง อันดับที่ 6 นั้นนะครับได้แก่ Yoo Jae Suk นะครับบุคคลหนึ่งในวงการบันเทิงเกาหลีนะครับที่มากความสามารถแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ งาน MC Variety ต่างๆของ Yoo Jae Suk นั้นเนี่ยปังทุกรายการเลยนะครับแถมยังเป็นบุคคลที่ได้รับความสนใจและก็ได้รับความรักมากมายจากประชาชนทั่วเกาหลีเลย ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ Yoo Jae Suk นั้นจะสามารถคว้าอันดับที่ 6 ในการจัดอันดับครั้งนี้มาได้ มาต่อกันเลยนะครับทุกคนในตอนนี้นั้นเราก็มากันถึงอันดับที่ 5 กันแล้วนะครับสำหรับอันดับที่ 5 นั้นเนี่ยเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่เพิ่งจะ comeback ด้วยเช่นกัน และเพลงของพวกเธอนั้นเนี่ยก็สร้างเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยมากมายรวมไปถึงสถิติต่างๆเนี่ยก็มากมายด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้นั้นก็มีชื่อว่า I-DLE หรือว่า G-IDLE นั่นเองนะครับ I-DLE นั้นสามารถคว้าอันดับที่ 5 มาได้ในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับ และก็ยังเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถติดอันดับ 5 นะครับ อันดับ 1 ใน 5 ในการจัดอันดับครั้งนี้มาได้ และยังเป็นอันดับที่สูงมากๆเลยนะครับสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ I-DLE นั้นพวกเธอก็เพิ่งจะ comeback มากับเพลง Tomboy นะครับ แต่ว่าก็สามารถขยับขึ้นมาในอันดับที่สูงขนาดนี้ได้ ท่ามกลางบุคคลต่างๆ ที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับเหล่าเนเวอร์แลนด์เนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอีกหนึ่งความสำเร็จครั้งนี้ของ I-DLE กันด้วยนะครับทุกคน มากันต่อเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อันดับที่ 4 อันดับต่อไปนะครับ นั่นก็คือศิลปินหญิงเดี่ยวนะครับที่ชาวเกาหลีนั้นเนี่ยหลงรักมากๆเลย IU นั่นเองนะครับ IU สามารถคว้าอันดับที่ 4 มาได้จากการจัดอันดับครั้งนี้นะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่อยู่ในอันดับ top 5 นะครับ ถ้าไม่นับเกิร์ลกรุ๊ปที่มาเป็นวงอย่าง I-DLE IU นั้นก็เป็นศิลปินหญิงเดี่ยวนะครับที่สามารถขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สูงขนาดนี้ได้พี่ลี่นั้นเนี่ยได้รับความรักมากมายจากชาวเกาหลี ไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรออกมานะครับก็มีแต่คนเนี่ยพร้อมเปิดใจที่จะรับฟังกัน อย่างเพลงล่าสุดที่ featuring กันกับ Jay Park เนี่ยก็ได้รับความสนใจมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่สำคัญเลยกับการต่อสู้กันมาในชาร์ตดิจิตอลของ Jay Park featuring กับ IU ปะทะกันกับ I-DLE นะครับเป็นศึกที่สนุกมากๆเลยแฟนคลับของทั้ง IU แล้วก็ Jay Park แล้วก็ I-DLE เนี่ยต่างช่วยกัน stream นะครับแล้วก็เอ็นดูซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารักเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลย และสำหรับในครั้งนี้นะครับ IU นั้นก็สามารถคว้าอันดับที่ 4 มาได้ และเป็นอันดับที่สูงมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ IU ในการคว้าอันดับ 4 นะครับจากการจัดอันดับบุคคลที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายสาขาในวงการบันเทิงเกาหลีกันด้วยนะครับทุกคนมากันต่อเลยนะครับที่อันดับที่ 3สำหรับอันดับที่ 3 นั้นเนี่ยศิลปินเดี่ยวอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถคว้าไปได้ก็เป็นตัวแทนจากฝั่งชายนั่นก็คือ Lim Young Woong นั่นเองนะครับความนิยมของยองอุงนั้นเนี่ยยังได้รับความนิยมมากมายในเกาหลีในตอนนี้ แถมเพลงต่างๆเนี่ยก็ยังโด่งดังมากๆเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบเพลงของยองอุงมากๆ แล้วก็สามารถคว้ารางวัลจากการประกาศรางวัลเมื่อปลายปีที่แล้วมาได้เยอะมากๆเลยสำหรับในต้นปีนี้ยองอุงก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยังคงได้รับความนิยมแบบนี้ไปยาวๆเลยนะครับสำหรับศิลปินเดี่ยวที่มีเสียงที่เป็นเสน่ห์แล้วก็ไพเราะมากๆอย่าง Lim Young Woong นะครับและอันดับต่อไปนะครับอันดับที่ 2 เป็นบอยแบนด์เป็นบอยกรุ๊ปชื่อดังนะครับแถมยังเป็นบอยกรุ๊ปเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่สามารถอยู่ในอันดับ top 5 นี้ได้และบอยกรุ๊ปวงนี้นั่นก็คือบังทันโซยอนดันหรือว่า BTS นั่นเองนะครับสำหรับ BTS นั้นเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็อยู่ทุกการจัดอันดับมาโดยตลอดแถมยังอยู่ในอันดับที่สูงมากๆอีกด้วยนะครับและสำหรับการจัดอันดับคนดังจากหลากหลายสาขาในวงการบันเทิงเกาหลีนั้นเนี่ย BTS ก็อยู่ในอันดับที่2นะครับซึ่งก็เป็นอันดับที่สูงมากๆและก็เป็นบอยกรุ๊ปเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถอยู่ในอันดับ top 5 ได้นะครับในตอนนี้นะครับ BTS นั้นก็โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยแถมล่าสุดนะครับก็ยังได้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลแกรมมี่อีกด้วยและก็ได้ไปโชว์เสน่ห์ของตัวเองนะครับให้แฟนๆทั่วโลกนั้นได้รับรู้แล้วก็ได้เห็นกันในการประกาศรางวัลแกรมมี่ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ BTS ด้วยนะครับทุกคนหลังจากนี้ไปก็มารอดูกันว่า BTS นั้นจะฝากผลงานอะไรใหม่ๆมาให้พวกเราได้ติดตามกันอีกนะครับมากันถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับสำหรับอันดับที่ 1 นั้นเนี่ยมาคนเดียวนะครับแต่ว่าความดังของเขาเนี่ย public ไปทั่วเกาหลีเลยนั่นก็คือ Son Heung Min นั่นเองนะครับสำหรับฮงมินนั้นก็เป็นนักกีฬาชาวเกาหลีชื่อดังเลยนะครับที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยได้รับความรักแล้วก็ความเอ็นดูจากประชาชนเกาหลีทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนจะทำอะไรเนี่ยก็มีข่าวแล้วก็ได้รับความสนใจจากทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนกันเนี่ยอย่างล้นหลามเลยนะครับเรียกได้ว่าวงการกีฬาของประเทศเกาหลีนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวงการนะครับที่นักกีฬานั้นเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆและชาวเกาหลีเนี่ยก็สนับสนุนนักกีฬาทุกคนกันอย่างดีมากๆเลยนะครับอย่างฮงมินเองเนี่ยก็ได้รับความรักมากมายเลยและในตอนนี้นั้นก็ยังเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆอีกด้วยนะครับจนสามารถคว้าอันดับที่ 1 ในการจัดอันดับคนดังแห่งวงการกีฬาเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งวงการที่ชาวเกาหลีนั้นให้ความสำคัญมากๆไม่แปลกใจเลยนะครับที่ Son Heung Min นั้นสามารถคว้าอันดับที่ 1 ในการจัดอันดับครั้งนี้มาได้กับความนิยมแล้วก็ความ public ขนาดนี้นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 10 อันดับ Top 10 Star Brand Reputation Ranking ประจำเดือนมีนาคม 2022 หรือว่า 10 อันดับคนดังจากหลากหลายสาขาของประเทศเกาหลีนะไม่ว่าจะเป็นวงการ K-pop วงการดราม่าละครซีรีส์ต่างๆ วงการเพลงทรอตนะครับรวมไปถึงวงการกีฬาเองเนี่ยก็ยังถูกจัดอันดับรวมกันในครั้งนี้ด้วย แต่ละคนนั้นเนี่ยก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าในอันดับ 1-10 นี้เนี่ยก็มีแต่ศิลปิน ดารา แล้วก็นักกีฬาที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้นเลยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของใครกันบ้างเนี่ยก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอันดับ 1-10 กันด้วยนะครับทุกคน และสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังในวงการ K-POP หรือจะเป็นการจัดอันดับ Top 10 Top 5 เกี่ยวกับการจัดอันดับอะไรอีกเนี่ยก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ